ตอนนี้พี่ที่บ้านกำลัง รีโนเวทนะคะ แปลว่าปรับปรุงผนัง ชั้น2บนบ้านนะคะ เนื่องจากอากาศนะคะในช่วงนี้ อุณหภูมิร้อน 35 องศาเนาะ ก็เลย เจาะนะคะ เจาะผนังสังกะสี ที่เป็นผนังบ้านชั้น2ทำเป็น หน้าต่าง เพื่อจะได้ให้ลมนะคะ ได้มีการระบาย เพราะว่านั่งทำงานบนบ้านเนี่ย เหมือนเราอยู่ในเตาอบอะค่ะ แล้วมันมีผลต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานเนาะในการทำ YouTube นะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยมา ถ่ายให้ดูนะคะว่าที่บ้านก็ ดัดแปลงเนาะ ปรับปรุงผนังบ้านชั้น2นะคะ เจาะนะคะ เจาะเป็นหน้าต่างเนาะ เจาะเป็นหน้าต่างแล้วก็ ทำเป็น ที่ค้ำยันเนาะ ผนังหน้าต่างเวลาทำงานเราก็จะได้ไม่ร้อนมาก นี่นะคะ ผนังบ้านชั้น2ที่เป็นสังกะสีนะคะ ก็ใช้ใบเลื่อยตัดนะคะ ตัดแผ่นนี้ออกไปนะคะ ก็ จะมองเห็น ว่า เราก็พยายามปรับปรุงนี่ ต่อไปลมก็จะเข้ามาทางด้านนี้ อากาศมันก็จะได้ระบายนะคะ นี่คือสภาพผนังบ้านชั้น2นะคะ บ้านMadamLinอาศัยอยู่เนาะ เราเจาะแผ่นสังกะสีออกไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่วงกบไม้นะคะ แล้วก็เอามาประกอบเป็นหน้าต่าง เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่า ตอนจบเนี่ย หน้าต่างจะออกมาเป็นหน้าต่างแบบไหนนะคะ อันนี้คือประตูชั้น2บนบ้านนะคะ ขึ้นบันไดมาก็จะเข้ามาก็จะเจอโต๊ะทำงานของ MadamLin นะคะ โต๊ะนี้นี่หอบหิ้วมาจากกรุงเทพเลยนะคะ นี่คือโต๊ะที่นั่งทำงาน YouTube นะคะ ในแต่ละวัน ทีนี้ตรงนี้ก็จะสังเกตว่าเราเจาะหน้าต่างแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ไหวค่ะ คือทำไมถึงต้องทำงานบนบ้านในเมื่ออากาศร้อน อากาศทุกวันนี้เนี่ย 35 องศานะคะ ในช่วงก่อนกลางวัน คือมันมีความเป็นส่วนตัวค่ะ ถ้านั่งทำงานข้างบนบ้านเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาบ้าน MadamLin นี่ คนเดินผ่านไปผ่านมาบ่อยนะคะ เขาก็จะ คืออยากรู้อยากเห็นน่ะ เราก็ไม่อยากให้เขารู้ว่าเราทำอะไรนะคะ เพราะว่า ยุคโควิดระบาดเนี่ย เป็นไปได้คือไม่เจอใครไม่คุยกับใครเลยนะคะ แล้วอย่างบ้านเราเองเนี่ยไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ คนจะอาศัยเดินลัดเส้นทางระหว่างซอยถนนหน้าบ้านมาดามหลินกับอีกซอยหนึ่งนะคะ ที่เป็นถนนเมนไปออก บ้านขวาวนะคะ คือบ้านมาดามหลินอยู่บ้านทุ่งชัยหมู่8เนี่ยเขาก็อาศัยบ้านมาดามหลินนี่แหละค่ะ เดินทะลุนะคะ เดินทะลุตัวบ้านไป ทีนี้มันก็มีความเสี่ยงอะค่ะ ทำไมเราถึงไม่ห้าม ก็เขาทำกันอย่างนี้มา 30-40 ปีนะคะ รุ่นคุณพ่อคุณแม่เขานะคะ ของบ้านนี้นะคะ แล้วนี้ท่านย่าก็ไม่ คือไม่ให้กั้นรั้วค่ะ ตอนนี้เราก็เลยจำเป็นต้องป้องกันตัวเองนะคะ ก็คือทำงานอะไรเราก็ขึ้นมาทำอยู่บนบ้านนะคะ เช้าเราก็ลงไปทำกับข้าวกินอะไรให้เสร็จนะคะ ถึงเวลากินเราลงไปกินกินเสร็จแล้วเราก็รีบขึ้นมาทำงานต่อบนบ้านนะคะ ถ้าไม่ไปทุ่งนานะคะ อันนี้คือวิถีชีวิตของมาดามที่นี่นะคะ บ้านนี้เราก็เลยคุยกับพี่ที่บ้านว่ามันต้องปรับปรุงอะค่ะ ก็ผนังสังกะสีมันก็เลยง่าย ก็ใช้ ใบเลื่อยนะคะ ตัดนะคะ ตัดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่วงกบไม้นะคะ เอามาใส่ ต่อไปเราก็สามารถทำงานบนบ้านแล้วลมโกรกหรือไม่โกรก ถ้าลมมุมไม่มีจากข้างนอกนะคะ เราก็ใช้พัดลมช่วยในการที่จะระบายอากาศนะคะ ก็นี่คือสภาพห้องทำงานมาดามหลินนะคะ มีการรีโนเวทใหม่นะคะ เจาะหน้าต่างนะคะ เจาะหน้าต่างมาให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ เดี๋ยวตอนทำเสร็จแล้วมาดูกันอีกทีนะคะ โต๊ะก็นี่โต๊ะทำงานนะคะ เอาคอมพิวเตอร์มูฟออกค่ะ เพื่อสะดวกในการที่จะ ทำงานวงกบหน้าต่างนี้นะคะ อันนี้แผ่นสังกะสีที่ตัดออกมาเราก็จะมาเข้าวงกบไม้ค่ะ เพื่อทำเป็นหน้าต่าง มีแมวเหมียวเจ้าหนึ่ง มองอย่างสนใจนะคะ แมวตัวที่หนึ่งหน้าตามอมแมม ท่านใดเป็นทาสแมวไปรับชมช่อง My Cat TV แม่ทองแท้ได้นะคะ เป็นแมวในบ้าน ลงคลิปไว้ให้รับชมค่ะ สภาพสังกะสีก็ผุพังเป็นสนิมแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องเอามาใช้นะคะ เพราะมันยังใช้งานได้อยู่ เข้าวงกบไม้นะคะท่านผู้ชม เอาไปทำเป็นบานหน้าต่าง และนี่ก็คือหน้าต่างนะคะ หน้าต่างสังกะสีใส่วงกบไม้แล้วนะคะ แล้วก็มีไม้ค้ำยันตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีเปิดปิดแบบอ้าออกแล้วก็ไม้ค้ำนะคะ เวลากลางคืนเราก็เอาไม้ลงแล้วเราก็ปิดนะคะ แล้วตรงนี้เราก็มี ตัวเชือกนะคะ ไว้ปิด คือไม่ได้มีสลักกลอนอะไรนะคะ ใช้วิธีมัดเอาเนาะ ก็เป็นวิธีการทำ เจาะหน้าต่างนะคะ สร้างหน้าต่างสังกะสีเนาะใส่วงกบไม้แบบ ง่ายๆนะคะ มีเครื่องตัดสังกะสีเนาะใบเลื่อยนะคะ ก็สามารถทำได้แล้วนะคะ ทีนี้ผนังบ้านมันเป็นสังกะสีอยู่แล้วเนาะมันก็ค่อนข้างจะสะดวกหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พามาชมนะคะ วิธีการแก้ปัญหาอากาศร้อนนะแล้วก็เจาะผนังสังกะสีนะคะ ผนังบ้านออกมาทำหน้าต่าง ใส่วงกบไม้นะคะ ก็หาเศษไม้แถวบ้านนะคะ แล้วเราก็ เอามาทำเป็นหน้าต่างประกอบเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็ ใช้วิธี มัดค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเชือกมัดอยู่นะคะ ใช้วิธีเป็นเชือกมัดอยู่นะคะ ก็มัดไอ เขาเรียกว่าเป็น ขื่อเนาะเป็นคิ้วของตัวแผ่นสังกะสีตัวนี้นะคะ ก็ทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ เอาไว้ใช้ระบายเนาะ ระบายอากาศร้อนนะคะ ในตอนกลางวัน คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกด ไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งเตือนกังวานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บุญรักษาพักคุ้มครองค่ะ